ชุมนุมญาติไร่ตระกูลศรีสวัสดิ์จะให้มีขึ้นทุกๆปีโดยจะไม่ให้มีการ ที่เราจะมาเว้นวรรคจะจัดให้แต่ละปีมีความยิ่งใหญ่ ของทุกๆปี แล้วสิ่งที่ตั้งปณิธานจากฐานกำนันเหนืองศรีสวัสดิ์ฐานบอกว่าในโอกาส ครั้งต่อไปจะมีการจัดได้ซึ่งตองพระนามหลวง ตรงนี้คือเป็นความประสงค์ของสายสัมพันธ์ญาติศรีสวัสดิ์หรือ สายตระกูลศรีสวัสดิ์ทุกคนที่มีเลือด จิตวิญญาณ ที่รักญาติรักสายสัมพันธ์ที่เราจะสร้างให้เกิดจุดใหญ่ เพื่อจะให้มีพลังของสายตระกูลไม่ว่าจะเคยสบายตรงจุดไหนก็ตาม ถ้าได้ก้าวมาพบในสายสัมพันธ์ญาติให้ทุกคนรักไว้เลยว่าเรามาจากสายเลือดหรือสายสัมพันธ์ญาติศรีสวัสดิ์แล้วให้ศรีสวัสดิ์ของพี่น้องที่อยู่ในสายสัมพันธ์ทุกคนจงอยู่คงทนถาวรและเกิด สายสัมพันธ์ญาติยิ่งใหญ่ ให้อยู่คงผูกกับประเทศชาติหรือว่าประเทศไทยตลอดไป
ก่อตั้ง พลังยา เพื่อมุ่งมาดพันสุขถึงลูกหลาน เพื่อช่วยเหลือเพื่อแผ่แก่วงวาน เพื่อช่วยงานเป็นพลังแก่สังคม มีคำขวัญพลังญาติพลังร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญส่องฉายให้สุขสม ร่มเงาญาติร่มเงาไม้ให้รื่นรม เป็นอุดมพุทธพจน์กำหนดมา ขอเพียงเราจับมือกันให้มั่น กันให้แน่นดุจแผ่นผา จะไม่แตกแยกกันชั่วกลปา ศรีสวัสดิ์จะพัฒนาชั่วนิจนิรันดร์ งานรวมญาติสามัคคีศรีสวัสดิ์ ร่วมใจจัดเพื่อเป็นงานสมานฉันท์ ทั้งตระกูลเครือข่ายสายสัมพันธ์ ทั้งญาติมิตรรักมันอันยาวนาน เพื่อขับคอก่อตั้งพลังญาติ เพื่อมุ่งมาดพันสุขถึงลูกหลา เพื่อช่วยเหลือเพื่อแผ่
เครือข่ายสายสัมพันธ์ตระกูลศรีสวัสดิ์ นี่คือกุศโลบาย ที่จะนำพวกพี่น้องทุกคนให้มารวมกันมามีความคิดรวมกันสามัคคีกันมีปัญหาอะไรเรามาพูดคุยกัน เชื่อมโยงไปถึงลูกหลานปลูกฝัง ให้มีความรักความสามัคคีกลมเกลียวกัน เปรียบเสมือนสายน้ำตาปีเส้นหนึ่ง
ขอเพียงเราจับมือกันให้มัน ผนึกกันให้แน่นดุจแผ่นผา จะไม่แตกแยกกันชั่วกัน
พี่น้องใต้สัมพันธ์ตระกูลศรีสวัสดิ์ ซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง มี สมาชิกมีญาติพี่น้อง ในจังหวัดภาคใต้นี่หลายจังหวัดด้วยกันนะครับเช่นว่ากระบี่สตูลสุราษฎร์ธานีพัทลุงภูเก็ต แต่นั้นเลยเราไม่สามารถที่จะ นัดมาพร้อมกันทั้งหมดได้ อาจจะมีตัวแทนมามั่ง อาจจะมี อ้วนหน้าแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่บ้านได้มารวมกันจัด เราก็ได้จัดรวม เพื่อที่จะรำลึกถึงความสัมพันธ์นี้ ประจำทุกปีมารู้สึกว่าก็ตั้งเริ่ม เริ่มเริ่มจัดกันหลายๆครั้งแล้วครับ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครั้งสิบสามกับทีเนี้ย ที่อำเภอทุ่งสงตำบลนาไม้ไผ่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็คงมีครั้งต่อต่อไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับ อันนี้ก็คงทราบแล้วนะครับพอต้องการให้ลูกหลานเรานี่ให้ญาติพี่น้องเราในตระกูลนี้ ได้มีความสัมพันธไมตรี ให้แน่นแน่นขึ้น อาเช่นว่าพวกกับผมหรือว่าคนที่มีอายุมากๆสักวันหนึ่งก็ต้องจากไป ที่นี่ควักไอ้จุดตรงนี้ไว้ให้กับรุ่นลูกๆหลานๆเราต้องพยายามให้ลูกหลานได้ให้มีความสัมพันธ์กันได้มาก เพื่อ ดำรงถึงวงตระกูลของเรา ใน ในในศรีสวัสดิ์ นอกจากศรีสวัสดิ์ได้สัมพันธ์ด้วยนะครับตรงนี้เราก็ไม่ลืมว่าเขียนว่าภรรยาของศรีสวัสดิ์อาจจะมาจากนามสกุลอื่นแต่ว่าเรามาตื้อว่าเป็นในเครือในเครือญาติเรา บางคนก็ใช้นามสกุลอื่นนะ แต่ว่าเป็นผู้หญิง ถ้าผู้ชายมากๆนี่มันก็ศรีสวัสดิ์กับมาก อะไรแบบนี้ครับ ทีนี้ตรงนี้จุดตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ว่า มีความสำคัญ ในการจัดให้ ให้มีขึ้น ปีละหนึ่งครั้งนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่นี้พวกเราก็พยายามถ้าจัดที่ไหนพยายามให้ความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการจัดงาน พอรู้สึกว่าผู้ที่จัดงานแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ต้องใช้เวลาและก็ต้อง สละแรงงานสละเงินสละ กำลังเพื่อที่จะพัฒนา ผมคิดว่า งานใต้สัมพันธ์ของเราในในตระกูลศรีสวัสดิ์นี้ ตาทุกคน ไม่ว่าคนหนึ่งคนใดนะครับให้ความร่วมมือกันนี่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องไหนข้อไหนข้อไหนงอแต่ว่าเป็นหน้าที่ของเราที่มีความสำนึก ในตระกูลเรานี่พอ มีอะไรให้ความร่วมมือกันได้ผมคิดว่าในตระกูลของเรานี่คงคงจะไปได้ด้วยดี
จากกุศโลบายของบรรพบุรุษของเราคนรุ่นปู่รุ่นทวด ที่เฝ้าล่อล้อมปลูกฝัง ให้หนุ่มชนรุ่นหลัง ได้มารู้จักกันมามีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกัน จำเป็นอยู่ดี ที่คนรุ่นเรา หรือรุ่นต่อต่อไป จะต้องสืบสานปณิธานของท่านเหล่านั้นให้ยืนยาวไปจบนานเท่านั้น
ฐานปีรองที่ระวัดที่ตำบลไหนไว้ในอำเภอตรงตรงต่างไร่นะเพราะว่าในนามสมาชิกของใต้รับบัญชีวัดมีความต้องการให้มี กองทุนเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามตกทุกข์ได้ยาก เมื่ออ่านเป็นนานตายเจ็บกายได้ป่วยเลวต่างๆในใต้รับบัญของพวกเราจะไม่ถุมต่อติงกันเพราะเคยให้คำมั่นสัญญามาไล่ไล่ครั้งที่เราเคยมีความ รวมได้สัมพันธ์กันมาแต่ผมเองก็หวังว่าว่าทุกๆคนที่ได้ทราบข่าวตามที่เขาแจ้งไปหรือรู้ข่าวโดยตนเองก็ให้ได้มารวมญาติให้มากๆในครั้งนี้
สวัสดีครับกับพี่น้องไทยสัมพันธ์ที่วัด และไทยสัมพันธ์นะครับนะ ที่ว่าเราได้จัดงานมานี่ ครั้งที่สิบสองเลยนะครับ ที่วัดลุมพินี ที่ตำบลนาไม้ไผ่อำเภอตงทงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งต่อไปนี้เป็นครั้งที่สิบสาม ที่ปีปูนอำเภอปีปูน บ้านหนองแดง จังหวัดนครศรีธรรมราชเราว่าพี่น้องไปรวมกันใน ทุกๆครั้งนี้ครับ ว่าเราแก้ไปปืนนี่นะนั่นเด็กมันไม่ได้รู้จักกันเดียวถึงว่าไปรวมได้ทำปันนี้ ถึงมีอันเลยก็ ปล่อยว่ากันไปเลยครับ มือโตก็มีแล้วโทรถึงกันนี้ไม่ต้องติดตาม
ครับผมทวีที่ทวีศักดิ์ทิตวัฒน์ครับ ผมดีดีใจครับที่ เราเป็นพี่น้องเราได้พบกัน ไล่จุดไล่กำไล่ไล่จังหวัด และก็คุณท่านประธานกำนันเนืองกับที่ได้รู้จักจักจัก จักยุ่งพี่น้องว่าให้รู้จักกันไล่ไล่คุณ ไล่จังหวัดไล่ปักปากได้ต่างต่างปักปักปากนะไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลกับไอเรามีมีน้ำใจซึ่งกันกับแต่ว่าต่างกันจะแก่ขึ้นครับ
ให้แน่นดุจแผ่นผา จะไม่แตกแยกกันชั่วกันละปา
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพสายสัมพันธ์ศรีสวัสดิ์ที่รักทุกท่านทุกคน ก็ปีนี้เราก็พบกันแล้วนะครับที่ปีปูน ก็ขอพ่อแม่พี่น้องสายสัมพันธ์ศรีสวัสดิ์ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วย ไว้กันไอ้หมากปีนี้นะครับเพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับปีละครั้งที่เรา จะได้พบกันนะครับ แล้วก็ได้รวมกันทำบุญให้กับบรรพบุรุษของเรา ที่เคยสร้างบ้านนี้เมืองนี้มานะครับก็นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ว่า สายสัมพันธ์ของเราได้จัด ปีละครั้งนะครับเกี่ยวกับการว่า รวมญาตินะครับ แต่ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกจังหวัดทุกอำเภอ กับสายแน่นนักไปกับเรื่องเยาวชนนะครับลูกลูกล้านเล่นเล่นเราก็ช่วยช่วยป้ากันไป มันก็ได้รู้จักได้ รู้ว่าอยู่ที่ไหนลูกก็เพื่อมันไปพบไปป้าไปตากันต่างจังหวัดต่างอำเภอ มีไรก็ได้ปรึกษาหรือได้ช่วยเหลือฉันไปเรียนอยู่สถาบัน ในไหนไปอยู่แว่งเดียวกันหลังคนก็ไม่รู้จัก มีปัญหาก็ บางทีอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นก็นักเน้นไปเรื่องลูกหลานเยาวชน เด็กๆเล็กๆนักศึกษาที่กำลังเรียน อยู่บ้านก็ดีป้าไปได้พบปีปีหุ่นปีกลาง เพราะว่าต่อไปนี้ก็ งานนี้ก็ต้องตกโทษไปเรื่อยๆจนถึงลูกหลานเล่นๆเพราะว่าการรวมญาติเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ปีละครั้งเราได้พบกันแล้วก็ได้ทำบุญกรวดน้ำส่งให้ วิญญาณของบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เจ้าของตระกูลของเรานี่ครับเป็นตระกูลที่ว่า ยิ่งใหญ่นะครับเป็นตระกูลที่ว่า เคยสร้างบ้านสร้างเมืองเคยเสียเลือดเสียเนื้อมามาต่อมากับแผ่นดินนี้ ฉะนั้นเราก็ควรอนุรักษ์ไว้ถึง อาหารนั้นนี้ถึงเป็นอาหารของเราทุกคน นะครับแต่ละครั้งแต่ละที่ก็รู้สึกว่าที่ป้านป้านมาก็ได้รับความร่วมมือ จากสายสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างดี แต่ก็ปรากฏว่ามันจักจะเดินหน้าร่าง เรียวปลายไปเสียแล้วฉะนั้นก็มาฟื้นฟูกันไหม เรามาเริ่มกันไหมเรามาคิดกันไหมว่าเหี่ยวกันปันปลื้อทำกันปันปลื้อให้งานของเรา มันได้ มีกันทุกๆปีต่อไปแล้วก็ให้ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องใต้สัมพันธ์เราได้ไปรวมกันให้มากๆนะครับ
จะไม่แตกแยกกันชั่วกันละป่า ศรีสวัสดิ์จะพัฒนาชั่วนิจนิรันดร์
เครือข่ายสายสัมพันธ์ตระกูลศรีสวัสดิ์ ถ้าเทียบกับโครงสร้างใหญ่ระดับประเทศหรือระดับชาติ ก็อาจเป็นเพียงคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นครับแต่ด้วยความตั้งใจและความสามัคคีที่มีของกลุ่ม ที่จะเป็นแรงผลักดันเล็กๆทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญขึ้น อันจะเป็นผลพวง ทำให้ชาติบ้านเมืองนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและมั่นคงในระดับต่อไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงคุ้มครองพ่อแม่พี่น้อง และพบกันใหม่ ปีหน้าและปีต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
ขอเพียงเราจับมือกันให้มั่น ผนึกกันให้แน่นดุจแผ่นผา จะไม่แตกแยกกันชั่วกัลปา ศรีสวัสดิ์จะพัฒนาชั่วนิจนิรันดร์